มั่นใจว่าทุกๆคนในประเทศไทยเนี่ยเคยได้ทาน Product ของ RBF ไปแล้วเพียงแต่ว่าไม่รู้ตัวนะคะ Consumer คือคนที่ซื้ออาหารจากห้างจากร้านเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกิน Product ของเราอยู่ แต่ Product นั้นอะแค่รู้ว่าอร่อยเราก็ดีใจ อันนี้ก็คือเราภูมิใจอยู่ลึกๆเบื้องหลัง ราคา IPO ก็อย่างที่คุณสมภพบอกไปนะคะ 3.3 บาท ผลตอบรับดีนะคะ น่าจะเป็นจากว่า 1 คือธุรกิจเราไม่ค่อยมีตัวคู่เทียบนะคะ แล้วก็มีไม่ค่อยอยู่เรา ค่อนข้างอยู่ใน Blue Ocean นะคะ แล้วก็จะเห็นว่า ลักษณะเราเป็น food แต่ไม่ใช่ fashion food ดังนั้นทำให้ลักษณะรายได้ของเราเนี่ยค่อนข้างคงที่นะคะ ดังนั้นน่าจะเหมาะกับนักลงทุนสาย VI หนูคิดว่านะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นธุรกิจอาหาร ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการ หุ้นที่เหมือนค่อนข้าง stable ไว้ในพอร์ตไว้ คิดว่า RBF ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ RBF เนี่ยอยู่มานานแล้วนะคะ 30 กว่าปีแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าทุกๆคนในประเทศไทยเนี่ยเคยได้ทาน Product ของ RBF ไปแล้ว เพียงแต่ว่าไม่รู้ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรสที่ใช้กับอาหารทั้ง RTD และก็ RTE ทั้งหลายนะคะ ในสะดวกซื้อหรือว่ากลุ่ม Food Coating ที่ใช้ในกลุ่มอาหารประเภท Frozen Food หรือว่า Restaurant Chain นะคะ แล้วก็ยังเป็นกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มอาหารอบแห้ง Freeze Dry หรือ Spray Dry การทำ Extraction นะคะ การสกัดสีหรือคุณค่าจากสมุนไพรนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 4 ก็คืออาหาร Frozen Food ที่ส่งออกนะคะ กลุ่มที่ 5 ก็ยังมีผลิตภัณฑ์พลาสติก ปีนี้กลุ่มที่ 5 นี้ก็มีน้องใหม่ก็คือผลิตภัณฑ์ PLA ย่อยสลายได้ 100% นะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ 6 คือสารเคมีที่ใช้ในอาหารกลุ่มซื้อมาขายไป ถ้าพูดถึงว่าใครเป็นผู้ประกอบอาหารในประเทศไทยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยก็น่าจะต้องเป็นลูกค้า RBF บ้างสนับสนุนอย่างน้อยก็ต้องสักตัวหนึ่งละดังนั้นถ้าเดินเข้าไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยหยิบขึ้นมาสักซองหนึ่งพลิกดูข้างหลังเนี่ยก็เป็นไปได้สูงว่าจะต้องมี ingredient บางส่วนที่อยู่ข้างหลังซองเนี่ยบางตัวซื้อมาจาก RBF ทำไมต้องใช้ Food Ingredient เพราะว่า Food Ingredient เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ทำให้อาหารเนี่ยมันขึ้นสู่ระดับอุตสาหกรรมได้ ถ้าเราไม่มี ingredient พิเศษเหล่านี้นะคะช่วยในการทำให้เกิดความคงตัวหรือเกิด character ที่เฉพาะเนี่ย อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันจะเป็นไปได้เพียงแค่ครัวเรือน แต่มันจะทำเป็นในระดับ Industrial Scale หรือว่าออกไปนอกประเทศเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ของที่มี margin สูงต้องอย่างที่หนึ่งเราคิดได้ก็ต้องเป็นของที่คนอื่นทำไม่ได้ เพราะว่า flavor เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีใครผลิตได้ margin ที่สูงของงานของเราคือเราต้องรักษาความลับให้กับลูกค้าด้วย เราขายของให้เจ้านี้แล้ว เราก็ไม่ควรไปขายเจ้าอื่นนะ เพราะถ้าขายมันก็กลิ่นเหมือนกันหมด ก็จะกลายเป็นของ commodity ไปนะคะ ลูกค้าก็เสียเอกลักษณ์ไปไม่มีใครได้อะไร ดังนั้นอย่างที่2 margin ที่สูงเนี่ยต้องใช้ margin เนี่ยในการทำ R&D เยอะด้วยนะคะที่สำคัญ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ margin ที่สูงเนี่ยเพราะว่าสินค้าเราเนี่ย หลาย ๆ ตัวองค์ประกอบหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันเป็นสารเคมี ซึ่งเป็นเคมี single ingredient ดังนั้นพวกนี้ stable มันไม่ขึ้นกับลมฟ้าอากาศ มันไม่ขึ้นกับราคาน้ำมัน ดังนั้นราคาของวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้าง stable ดังนั้นทำให้ margin เราเนี่ยก็ stable ไปด้วย DE ratio ของเราเนี่ยมันไม่ได้สูงนะคะ เงินอาจจะไม่ใช่การระดมทุนอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวของการเข้าตลาด แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือการมีภาพลักษณ์ของบริษัทที่มีธรรมาภิบาลที่ดี การที่เรากำลังบอกทุกๆคนว่าเราไม่ใช่ Family Business เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้หา partner ที่ดี หาผู้ร่วมงานที่ดี ที่รู้สึกว่าอยากจะอยู่ในบริษัทที่มีมาตรฐาน มีธรรมาภิบาลมาร่วมมือกัน โรงงานทั้ง2โรงนะคะ ทั้งในเวียดนามแล้วก็ทั้งอินโดนีเซียสร้างเสร็จไปแล้ว ไม่ใช่เงินของนักลงทุน เงินทุนที่ระดมมาเนี่ยก็จะใช้ไปในการ operate การที่เราจะเปิดศูนย์วิจัยพัฒนาแล้วก็เซลล์ในสิงคโปร์เพื่อที่ว่าสิงคโปร์เนี่ยมันเป็น hub ของ flavor นะคะ แล้วก็สามารถ hunt ผู้ร่วมงานของสิงคโปร์เนี่ยมาได้ อยู่ใกล้มาเลด้วย อยู่ใกล้อินโดด้วย ซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์มากขึ้นนะคะ